สวัสดีครับวันนี้นะผมก็มาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้มีรถยนต์เข้ามาใหม่1คันนะครับผมวันนี้เราให้ดูกันแบบสภาพดิบๆเลยนะครับผมเป็น Ford Ranger 4 ประตูยกสูงนะครับผมแล้วก็มาในรุ่นปี 2012 นั่นเองนะครับรถยังไม่ได้มีข้อมูลแล้วก็ยังไม่ได้มีราคาอะไรนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะซื้อเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมก็สำหรับดีไซน์ Ford คันนี้นะครับผมด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟก็ยังเป็นไฟไฮโดรเจนธรรมดาทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมร่องรอยที่มีเข้ามานะครับอันนี้ก็นิดเดียวนะครับผมตรงมุมกันชนนะครับนี่ก็คือไม่ได้เรียกว่าชนหนักอยู่แล้วนะครับก็คือยังไงกันชนอ่ะของเดิมหรือว่าเบิก ใหม่ศูนย์นะครับผมก็ต้องมาทำสีอยู่แล้วเพราะว่ากันชนดิบนะครับก็คือจะเป็นสีดำครับผมส่วนล้อและยางอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก เดิมศูนย์จาก Ford เลยนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คเรื่องยางให้นะครับผมถ้ายางใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผมเกียร์ 6 สปีดนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนั่นเองนะครับผมมือเปิดก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมรอบๆคันนะครับ ก็เดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในกันนะครับผมเดี๋ยวมาดู ด้านหลังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสภาพที่รถเพิ่งจะเข้ามานะครับให้ดูด้านหลังกัน โอเคครับผม สภาพก็คือสวยๆเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพวกช่วงล่างอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คให้อยู่แล้วนะครับผม ลองดูกันรอบๆนะครับ มาถึงด้านท้ายอันนี้ก็คือของเดิมเลยกันชนท้ายจากศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ XLT นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมมีแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ คันนี้คือดูรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสภาพนี้คือผ่านเลยนะครับ รถเดิมนะครับผมไม่ได้มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีบันไดข้างของฟอร์ดมาเรียบร้อยนะครับผมติดตั้งคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยนะครับก็คือโดยรวมแล้วภายนอกนะครับผมถือว่าผ่านเพราะว่ามี รอยมานิดเดียวเองนะครับผมนี่ก็คือเป็นรถบ้านซื้อเข้าหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อนะครับผมว่าจะมีความสวยความงามขนาดไหนนะครับผม ก็สำหรับภายในนะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ของ รถฟอร์ดที่ว่าเขาได้ ดีไซน์ออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็น CD MP3 นะครับผมแล้วก็ระบบแอร์นะครับปรับ manual ทั่วไปนะครับผมก็ไม่ได้มีดีไซน์อะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมามากนะครับผมส่วนเลขไมล์นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ 138,000 กว่ากิโลนะครับผมเลขไมล์แสนกว่าโลนะครับส่วน พวกพวงมาลัยพวกนี้นะครับผมก็ยัง อยู่ในสภาพที่ ดีนะครับส่วนเรื่องระบบเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ยก แบบนี้นะครับของเกียร์ถอยนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านหลังก็คือจะ กว้างนะครับผมฟอร์ดก็คือเป็นรถที่กว้างอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นรถที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับผมสภาพก็ไม่โทรมไม่ช้ำใดๆเลยนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ว่ารถที่เราเพิ่งจะซื้อเข้ามานะครับผมเครื่องยนต์จะโทรมหรือว่าช้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน มาดูสำหรับเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ในบล็อกเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์ 2.2 นั่นเองนะครับก็ขนาด 2,200 ซีซีนะครับผมส่วนระบบเบรก ABS ก็คือจะอยู่หลังกล่องฟิวส์นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรถเพิ่งจะเข้ามานะครับผมเราก็กล้าที่จะให้ดูกันเลยนะครับว่า สภาพเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยว ล้างเสร็จออกมาแล้วนะครับผมจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันใน EP ต่อไปนะครับผมก็สำหรับ วันนี้นะครับผมต้องการทราบเรื่องราคาหรือว่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็โทรเข้ามาได้หรือว่าแอดเข้าไปที่ Line @KRsmartCar ได้เลยนะครับผมแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับผมถ้ารถล้างเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนหรือว่าถ้าติดจองก่อนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ